สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ Teacher เอมในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ Teacher เอมจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องจำนวนน้อยกว่าค่ะ ก่อนอื่น Teacher มีเกมมาให้เด็กๆลองทายกันดูนะคะ ว่าภาพไหนที่มีจำนวนน้อยกว่า เราไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูภาพสตรอเบอรี่กันนะคะเด็กๆ ว่าภาพไหนที่มีจำนวนน้อยกว่า ภาพข้างหน้ามีจำนวน 4 ข้างหลังมีจำนวน 5 ค่ะ 4 มีจำนวนน้อยกว่านะคะ ต่อไปเราไปดูผลไม้ส้มกันค่ะ ข้างหน้ามีจำนวน 4 ลูก ข้างหลังมีจำนวน 3 ลูกค่ะ ภาพไหนมีจำนวนน้อยกว่ากันนะ3 ลูกมีจำนวนน้อยกว่าค่ะ เด็กๆทายถูกกันบ้างไหมเอ่ย เราไปดูภาพต่อไปกันนะคะ สับปะรดค่ะ ข้างหน้ามีจำนวน 8 ผล ข้างหลังมีจำนวน 7 ผลค่ะ ข้างหลัง 7 ผลมีจำนวนน้อยกว่านะคะ เราไปดูอีกข้อหนึ่งค่ะ แอปเปิลนั่นเอง ข้างหน้ามีจำนวน 6 ผล ข้างหลังจำนวน 7 ผลค่ะ ภาพไหนมีจำนวนน้อยกว่ากันนะ เด็กๆลองทายกันดูนะคะ ข้างหน้า 6 ผลมีจำนวนน้อยกว่าค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้จักกับจำนวนน้อยกว่าแล้ว ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เตรียมหนังสือหนูน้อยคนเก่ง แล้วเปิดไปหน้า 38 ค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพที่มีจำนวนน้อยกว่า แล้วระบายสีภาพนั้นๆนะคะ
ท้ายนี้เด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วส่งให้ Teacher ในไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย